โอ้ยตายหู อ้าว ตุพันลิมาทายไว้โลด
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเบิ่งข่าวยายทันมากินข้าวยายทัน ข่าวยายทันนอนถ่าไปแล้ว เสียบไพ่อยู่นี่เถอะทัน
มาเกี่ยวเขา
ป้ามืออื่นบ่เราสิเกี่ยวข้าว
นั่นกันทุกคน
อืม
เลยกินข้าวปิกนิกกัน
เที่ยวเข้าแล้วก็กัน
อยู่ที่หน้ายายทันมื้อนี้ อยู่ที่เทียงหน้าน้อยหน้าห้วยแดงพี่น้องเอ้ย
ปล่อยผมปล่อยผม เด้
สบายดีพี่น้องสบายดีด้วยลูก
ว้าว
สบายดีพี่น้องนะแม่เถอะทัน
สบายดีพี่น้อง
เจ้าผู้ได้พี่น้องหลายนะ
เด้อกินแกงมาใหม่
โอ้ย
นี่อีหยังสุ
สบายดีเด้อพี่น้องว่าใส่บักเล็กเดียวหัวจุ่มแกงหน่อไม้ มื้อนี้มากิน
แกงหน่อไม้
มีอันสเต็กอัน
นั่งดีๆนะว่า
โซขางว่าอย่าเฮ็ดอ้ายนะเล็ก
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเอาไปมันแห้งท้อง
นี่ ตัวมันฮ้อนๆน่ะเป็นตาแซ่บอีแต่ท่านอันนี้นะ
ตัวเอง
นี่
มันเอียง
มาเลยพี่น้องโอ้ย
ไหน
โอ้โห
เอา เอาเอาเลยมันจะอ้วนที่นี่
เออกินแกงหน่อไม้ซะเด้อ
มันสิหะใส่อันนี้เนี่ยเบิ่ง หัวหน่อยๆนี่นะ
นั่งล้มมาเลย
ให้เบิ่งแนวกินซะก่อน
เป็นใกล้แกงหน่อไม้นะ
ลืมให้เบิ่งแนวกิน แนวกินมาแต่วัดบ่จักว่านี่นะเขารอเคเลนั่นนี่นะ
เออแกงเอานี่ก็ได้ อันนี้ก็ต้มเอาเจ้าพี่อ่ะบอก
อันนี้มาแต่วัด
ตัวนี้มาแต่ว่า
ตัวนี้นะช็อตเอาเลยนะ
อันนั้นเจ้าพี่อ่ะป้าฮะ
ลูกไว้ใบอยู่
โอ้
เอาก้มกราบก้มกราบพร้อม
กราบพ่อนี่
ทั้งนบทั้งกราบ ทายเอาร้ายกับไรเด็กน้อยเด็กเด็กขี่ม้านี่ก็โอ้ยขอโทษขอโทษพี่โทษน้องมอ
ไม่ได้บ่
เขาสิไปซูมใส่ก็ร้ายกับไร มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้ ไก่โพดบ่เห็นฮอดอาหาร
นกนี่ นกนี่
โอ้ยมันกัดมันกัดโก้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 
ไปแล้ว
ดำ ดำ
ดังคือกิน กินก็กินมากินเชื่อ
ไป
แหนมาดูนะแหนใส่กล้อง
โอ้ย ตั้งยากแท้บ่ขาตั้งกล้องนี่ก็ เป็นเอียงอยู่เงียงเงียงเล็งเซงเล็งเซงอยู่
ดิน
เงินเด้
ฮะ
ดินเที่ยว
มันเป็นหญ้าเนาะขานี่เพิ่นอ่อนๆเลย มันก็บ่ได้แต่ว่า
ว่าตัวขึ้นแต่ตัวแต่กันเป็นตะตัน
นี่ก็ร้อน
นี่
แต่ตาในเต็ม
มามาพี่น้องมามา
อันนั้นเป็นนอน
มาเด้อมาเด้อ
ป้าบ่อยาก
ปินไปทางผีมันยังเห็นห่วงเขาทางผีมันขึ้นโคกโคตรเอาพี่น้องตั้งบอนเก่านี่แหละตั้งอยู่ใช้กับบ่ได้มันบ่คัก
ป้ากินแล้ว
มันตั้งผลบ่แจ้ง ก็เลยมาตั้งทางผี
อืมอืมเดี๋ยวพวกอ่านให้น้ำตีหัวอยู่
ให้ในเชิงวันปกติได้
มันตาย
อารมณ์ดีอยู่มื้อนี้ไปเอาแกงหน่อไม้มากิน
มันตาย ตายมันทำเฮาตายเฮากระบุง ยังไปเอาเพียงไม้ก็ตกปะ
อืม แกงหน่อไม้มา
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินอยู่เรากัน
อิน
มืดเนี่ยเนี่ยลิน
อืม
ยังไปนี่ได้เนาะ
เขาบุญโยนนั่งเลี้ยงเขาช่างก็
เดี๋ยว
อืมอีหยังฮัลโหลโทรศัพท์ฮัลโหลมัน ฮัลโหล
ให้แกงหน่อไม้
มันมาถ่วง
อ่าคือเห็นยังไงฮะ
มันออกนะอิน
แซ่บ
มันปิ้งไม่ไหม้เนี่ยเป็นตะแซ่บดิท่าน
ไม่
โอ้โหทางหมกเล็กแล้วไปกวนประกูดปะ
มีอาหารยังดีวัดมื้อนี้
มากแล้ว
ไปกวนกูดปะ
ตัวลูกต่ออยู่ปะ
แล้วกินข้าวไผ่ปลามา
มาอันอันนั้นจุกสินม
ไปหากูดนั่น
ตอนเอกไว้ก็ขอให้ลูกต่อมา
ไปหากูด
จังบุมีต่อปีเนาะ
จะไปดีแล้วบ่
บ่มีเด้เบิดยามมาเด้
จะไปดีใช่กล้องแล้วบ่
ยังบ่แต่เก่าเนาะไปเพื่องเนาะเขามากินเนาะ
อืม คือบ่ไปฮะ มื้อได้สิเกี่ยวข้าวกันแทน
กิน
อืมมื้ออื่นยายทันสิเกี่ยวข้าว เดี๋ยวมาถ่ายทำยายทันเนี่ยนะ อืมข้าวน่ะก็ล่มนี่อีรอหาบอลตัดก็บ่มีเลยนะนี่เนาะ
บ่
โอ้ย
ต้องกินเด้อ
แล้วอย่าเกี่ยวอย่างเดียว
อย่าติดแปดให้
เห็ดอ้ายมันยึดอะไรเยอะผม
โจ๊กกูดังไหม
ทีดังก็แกะ
มันแก้กินได้แค่เห็นขี้ดังตัวนะอินทำเบิ่ง มันแก้มันก็ลอยๆเอาเข้าปากเลยได้
นี่นะเด็กหัวเอาใบอันนี้คน
ไปกวนประกูดพุ่นไปนั่งประกูดพุ่นไปนั่งกูดพุ่นอ่ะ ผมห้อนอันนี้นะ
กวนป้าเจ็บ
ที่เปหัว
ไอ้ล้ม
โอ้มีดก็บ่มี
เดี๋ยวมันจะได้ลงเนาะ
เห็น
เฮ็ดได้
ไปกวนกูดไป
อันก็คือน้อง
มาอมยิ้มมาอมยิ้ม
บ่
นั่นกูได้อมยิ้ม
อมยิ้มในกระเป๋ามาเอาเด้อ
กูได้อมยิ้มไหมไร
เอาอมยิ้มกินเดียวดอก
กูได้อมยิ้มนั่น กูได้อมยิ้ม
ยิ้มดอกนี่
กูได้อมยิ้ม
โอ้ย
ก้มพักเขาซะน้อง
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ลงแม่
ไม่อยากกิน พี่พี่พี่
ไปแม่กูเฮ็ดให้ไว้
พี่พี่
ดินออกไปหากูทุยไว้ลูก
พี่พี่ไป เอาพี่ นี่นี่เอานี่
ไปไว้หมดแดงเด้อ
นี่นี่เอานี่เอานี่
จี๊ดเลย
เอาโคตรไม่ป้ากินเลยนะ
อินมันมันที่ไม่หัวโต
โคตรไม่กินนะ
อืม
มีถุงนะคุณนะ
อันนี้ใครไม่ไหมคุณหมอบอก
ให้ปรุงเอา
เออเอาหงเลยค่ะ
ใครจะมา
อเล็กให้ปลากูดนะฮะ
โอ้ เอา
อ่า
อาโยนมาโดดว่าจะแซ่บหกไอ้ซอยได้เนี่ย
อุ้ย
หืม
เขาบ่เห็นดอกนะ
เห็นนั่นแหละเนาะ
เขาจะได้ยินไหมเนาะ
ลืมเนาะ ต่อไปประมาณก็ลืม นึกอันนั้นให้เนาะ
มันขุนบ่อยากคักหรอกยังไง
คุณแกงอ้อมมันแกง
มันขุนนะ มันขุนนะเอ้ยครับ
มันเบิดอันนั้นบ่
คุณพวก
มันเบิดแล้ว
มา แซ่บเลยกู
แบบยุ มันคือมันแก่นี่สิวะ
เขาเจ้ามาแกงคือสิ่งพวกนั้นเนาะ
กระปูกระแป้งบ่ใช่หมดนั่นแหละ
แล้วก็บอกกับโคตรขาวเลยลิน
กบเขียดกบเขือ
กบกระชัย
โคตรขาวเหนียวเงี้ยนี่
มันเป็นตาเนาะกบ
อืม
กระดูกยังคือกระดูกงูยัง
มันบอกของผม
แล้วมัน
หมูเนาะมันจะหมู
มาเช้าหันเพิ่นแกงขายกบกับมาพักใจกว่า
ไอ้กบบ่ น่ะมีแห้ง
แต่เช้า
ออกคลิปอีกเลย ออกคลิปอีกแล้ว
มันก็หมดเลย
หมดแล้วรอบดูแล้ว
ตัดออก
มันจะแกงอันแต่กบนั่นบ้านเฮาน่ะเขาเจ้าบ่มักตัว
อืม
เราบ่เบิ่ง
เราเราจังยาเลย
เราบ่เบิ่งหรอก
อืมนะ บางคนบ่มักอันนี้แหละ
บ้านเฮามันบ่เคย
อืม
มันจะจีรอนะคักบอก
อืมเคยอยู่
หวยแนวมาแล้วนะ จิรอกับเอียงกับจุจี
มันก็ลุบเลยตัวละบาทผมแค่น้ำมันกับสามสิบบาท
เขาอยากได้จิรอเนี่ยกบตะกี้นะ
เนาะเขากินแล้วเขาจังกินใช่
มันเปลือง
มันบ่มี
นี่บ่
อืมเขาก็ทำมันละมันสิแสนห้ามันบ่ได้
เอามาทอดนะ
อีดาวีนะ
ดูกิน
ตามต้องตาม
บองบองนะ
สื่อกระไรเลย
มักอันนั้นตัวมันมาคั่วหมูให้หั่นเด้
เราจะพี่น้องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ต้มกบนี่คืออมันตะวัดอีรอนี่
เอาก็มันแต่วัดเคย
มันเอา
มึงก็หูดูนะ
มันจะเต้
เขาตุ่มไปตั้งแต่คืนวานนี่
ขึ้นเนาะพอ มามาบุญทุกกิน ตรงนั้น
ให้กับบ่อย่างเนาะ
บ่ได้
อันนี้น่ะใช้อีหลีอันนี้นะ
มาพุทธ คนแซ่บ
เขามากินแต่นะ
อัน เต่าอันนี้น่ะลอง
เจ้าก็เย็นนี่โอ้ยนี้กินใส่กล้องนะ
บดิน
ให้เราพ้นเบิ่ง
เต่าอันนี้น่ะลองแล้วลิน
มามาเรียน
เป็นยังไง
เคยลองแล้ว
เจ้าเขาเบิ่งอยู่บ่มันนะ
ห้องแล้วครับ
คักบ่
เบิ่งกูมือแล้ว
เอาแม่อาแตนมา สามร้อยเท่าไหร่ก็สามร้อยห้าสิบ
เราเขาเบิ่งให้กูมือ
เป็นมาอินแทนเนาะอ๋อ
เห็นเจ้าแล้วแหงเบิ่งแล้ว เราก็คอมเมนต์กันเราก็มาเบิ่ง
แซ่บ เป็นมาจ้าต้มกบจ้าปิ้งปลาปิ้งซีนนั่งได้เนี่ย
มึงมาทายแม่ตะทอนเด้ตัว
ปิ้งหมู
นั่นแล้วเราแชทมาแล้วแม่มึงอยู่หรือบ่เดี๋ยวขอได้ละ
เราเบิ่งว่าเฒ่าลงอ่ะเด้
เออคอมาหาอีแม่ไว้ปะ
อืมเราไปโทรหา
เห็นแต่ก็ฮอดออก
อืม
เป็นตุ้มเนาะเราเธอบอกว่าไปหาหมอได้เรา
ลืมบอกว่านั่นแหละเจ้าอัน โทรคอมาโลดเด้อว่ะ
อืม
ให้เป็นจุ่มใจนะ
ประเด็นนี้เดินเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนได้อ่อนยาไม่กูมันก็นั่นไปหาหมอได้หมอ
อืม
จุ่มอะไรปะ
นี่คุณพุทธ
ถ้าว่าเป็นแผลก็คือว่าแม่นแบบนี้
พูดมันเป็นมูลมานะมันนี่
อืมอืม
ขาดวิตามินในหม้ออันนั้นเอายามาให้
เจ้าวิตามินบ่
เขาบ่ได้
มีกินกันยัง
เป็นอะไรจ้ะ
วิตามินของเขาบ่ได้ต้องชงชู
ไปกินเอา
ยายทันเราบ่ธรรมดาเด้อยายนี่
เอ้ามียาแก้แพ้มั้ยน่ะ
เรามีพี่น้องอยู่เมืองนอกสามคนพุ่น
มียาแก้แพ้
แพงเพี้ยนมดแพงหนึ่งกินนั่น
แพ้แบบไหน
แล้วมาถึงหมอปุ่น
เอาแพ้มาจากเมืองนอกเนาะ
ห้าโมง
เอามากิน
มีเถาไว้บ่มีเถาไว้บ่เถาเถาพ้น
เจอเป็นน้ำขี้พญาก็มีเลยเนาะ
อืม
ไว้กระทนกระทน
หมอแปมเอามาอันยามาให้ยาทายมาให้
อืม
อันนี้กินจะไม่กิน แต่แก้แพ้
มันมากวนเลือดแล้วอยู่ในวันหม
เสียงใส่เสียงอัน
อืม ไปมื้ออื่นพอดี
อืม
<laughs> อืม
หมออื่นจะเขา
ตำรวจลัดนะว่าละเช้าสี่ชั่วโมงอีหลีเนาะ
ใครบอกอ่ะ
มาห้องแคบลงเลย
อ๋อ
มาเยี่ยมมดไปละถึงตอนพักอันนี้เราบอกเลย
อืมเขากินเขาเหรอ
โชคดีเนาะ
อืม
กลางคืนเขายังขวเนาะกวนน้ำทางเราบอกทางบอกเขา
อืม
ต้องของวัน
ทั้งกระกวดทั้งทานกับพ่อใหญ่ให้บอก
เขาก็ เอาอัน เขาก็สิกวดละมือไม่งานบ่ยังเนาะกลางคืนเนาะ
ทั้งกวดตลอดมันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
เนี่ยไปไปเลยค่ะ
บ่แบบว่าเลิกงานโอ้ยเลิกอันมีงานอันเทศกาลนี่เขาก็สิกวดกลางเว้นคือปกติเขาเนาะ
อิ่ม <laughs> อิ่มแต่กล่องมันได้มากินแขว
มานั่งอยู่พี่นะตาท่าน
ก็
มานั่งบนเก่าพี่
ในเป็นเงินเด้อน่ะนะ
คือเข้ากล้องตัว
เออ
แอบเกี่ยวไหมไม่ตั้นเกี่ยว
เขาหาเอาบุญไปลิน
เกี่ยวเข่าไปเฮาบัดนี้ตาท่าน
เดี๋ยวป้ากับน้องเกี่ยวเลยนี่
ชุมอัน นาชุมอันชุมพระเจ้าทายลงชุมบะหมี่นะมันจะเช้ากูคน เช้าสองคนเช้าเอ็ดคนเช้าไป
ทีมงานเข้าไปซอยไอ้น้องเขาแล้ว
ยูทูบเบอร์โฮมตัวอยู่หันมั้ย
มือวานนี่มิจะเฮาบ่ไปเนาะยากเลขไทย เขาเบาอาจ ที่ว่าจะขึ้นไปโยเขาสวรรค์
โยมมันนะ
โหมันมีแต่กระเทยมันก็โหกันจริงๆแล้ว
บ่อ่อนนับมือนี่เขาเบิ่งมือนี่นะ
อืม
เช้าสองคน
ทั้งช่องอีเดียวบอก ที่ไปเสียเงินไปจ่ายสวรรค์มันถึกเลข
คอยรอ
งั้น เพิ่นสิไปสวรรค์แล้วเพิ่นบอก ห้องสิไปไปกระเทยเพิ่นสิไปรอบข้างน้อยนี่
กินเขียวกัน
นี่เขาไปขี่รถจักรไปพุ่นนะ
ตัวนี้จะกินขาด
ฮะ
ไปนอน ไปถ่ายอยู่พุ่นเด้
ไอ้ไอ้อย่างฮะ
เขามันเขาอันเขาอันบนแขวแตกนะ สามสี่เมตร
โอ้โห นี่
แล้ว
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวนี้หักอันออก
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เด็กมันเป็นกุ๊กกุ๊กคนคน
ไปใช้แบบนี้เกี่ยวข่าวบ่
หมดแดงขึ้นมานั่งอยู่พี่ยังว่าบอลเก่าพี่จังได้เข้ากล้อง
เออ
จิ้มเขียวเข้ากล้อง
กิน
เป็นกินแขวที่เขาก็
แน่ มาล้างกันมั้ย
เออหลายอยู่นี่แหละ
ล้างกัน
เขาถิ่มกระดูกลงบัดนี้แห้งลายมืออยู่หอนบนนั่งพุ่นแหล้ว
เออระวังนะ โคกนิดหน่อยแหละ
กินต้มกบมันตะวัด ไผ
เอาลืมของเงินนะเจ้า
บ้านเจ๊ตุ๋ยน่ะกบน่ะโลละร้อยกว่า
เออ
ไอ้
บ้านเฮาโลเท่าไหร่สะ
ร้อยเช้านี่แหละร้อยห้าสิบบ่
เอาแอบบอกทางคุณพ่อ
เจียวสมนะซ้อนเนาะ
กินนะ
เอา
โอ้ยอย่ามาตัดหน้ากล้องไปไปกันมาอยู่ลูก
อืม กูตั้งหมดเลยมัน
ไม่ใช่เลยเปิ้นเป็นไงอินนุ้ยมันอันนี้เพิ่นเจ้าก็เปิดสะสมเบิ่ง
อืม
อันนี้อันเดียวบาทเลย
ให้เขายึดก่อนเนาะ
อืม อินนุ้ยว่า
มันตาย
อินนุ้ยว่าเขายึดมันกับผม
เพราะมันตาย
ก็เพราะมันยังเปิดสะสมเบิ่ง
มันไปเฮ็ดมันในรถนะคือว่ามันไปตีมันอยู่หนอนเราใช่มันเนี่ย ไม่มาฮอดห้องสิบังล้นยืนอยู่มันใส่บังล้นรถ สกกระท้องเลย
เจน
ฮะ
เจน
เออ
อืม
อ้อมมันนี่นะอ้อมมัน
อืม
อันนั้นเนาะ ให้มันเปื่อยๆเนาะผมต้มก้อนบ่ธรรมดาเฮ็ดอันนี้นะ
เออกันอย่าให้มันเปื่อยคัก อุ้ยสิเป็นญาติของเขาอีเนาะ
ให้แกให้นี่กินบ่
อืม
เหลือค่ะ
นกแม่
เบิดได้มันแพงโลห้าสิบ
แม่
พันโยด
บาทบาท
ดอก
มันเกินที่กินนี่
แม่
ฮะ
แม่
อยากเลยเนาะ
แม่
อืม
แม่
อย่าเฮ็ด
บ่ให้นางตักฮะ
ดิ
เอา
ไปเลย ครับ
เอา
แม่แม่ รู้ยังไง
ไม่หอมเงินอีกกลุ่มแท้
มันจะพัน
อืม
ยัง
หอมเงินขนาดมันยัง
พ่อกำลังใส่ใส่ก็นะ เราไปเมื่อโรงเรียนจำบอก
บ่เอาให้งานตอนแรกนั่นน่ะที่ซื้อ
แกแล้วแก
คนนี้ไปเกี่ยวเขาไว้ในคู่บ่อิน
แล้วนะอันอันนั้นเอาอันบาเอาอันนั้นบ่ช่องในมือแล้วมาเอาบ่จังว่ามืออื่นมาเอา
สามมือ
อืม
วันนี้วันเขาก็ลงมาเลยวัน
อืม
ประกลุ่มโทษแล้วบ่
ที่สิบเจ็ด
บ่หักบ่ขายดอกมืออื่นนะบ่หานมันก็ยัง
อ้าวก็บอกแล้วบอกใครกัน
อืม
เจ็ดบอกแล้วเลย แล้วเขาก็ว่านับทั้งหมูตัวนี้เด้
อยู่ ฮะ บอกกันเราบ่พอรถอีหลีจังซี่อ๋อ
บ้าบอกก็ต้องบอกเขาเล่าเนี่ยเนาะ เสียกูเลยเว่า
ไปแล้วนะ
คันมึงคันว่าตอนแรกมึงเอาบ่ขายกูเช็ดบอกแล้ว
บ่อาหารผู้ว่าไว้หมูตัวนั้นบ่
ให้เขามาเอาดุนนะทำไมยังขาย
เข้ามาเลยวะ
ทางเข้าเขาบ่เห็นใหญ่ตัวตัวเกี่ยวเลี้ยงแต่กี้บ่ใหญ่อยู่จ้ะบ่รวมมันสินักบ่
ไปคิดทำไมเบ้เบิ้งเขา
บ่บ่
อยากกินหมักพาน
มันบ่คืออาหารนั่น
บ่ทอเลยพี่
ที่อ่านนะครับ
เจ้าเลี้ยงตื่นตันบึกบึกจน
ตกเงา
มันเด็กน้อยอยู่สุดเด่น
สี่เดือนแล้ว
ที่เต็มสี่เดือนบอกกงว่านะ
ยัง จะได้เต็มแล้วเหรอ
ทุกมื้อ
เช้าแล้ว
ผู้ยังบ่เฮิง
เช้า
เออเนาะ
วันที่เช้า บ่ เออก็บ่หึง
ว่าจะว่ายังบ่เฮิงลงเลยเนาะ
สามมื้อ
สามมื้อ
เออมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดเนาะ
เออที่แปดก็สองมื้อแล้วกันมาเอามาเอามาเอิญกัน
อืม แม่นแล้วดู
ลูกแล้วไงวิทยานั่งตักอันนี้ไปนั่งตักเราอยู่อันนี้ก็ได้เนาะ
อยากนั่ง
เอาไม่ยิงมันนี่นะให้แม่เอาไม่ยิง
เอาข่อยอัน
ก็ยังให้ป้าไปเอาน้องตัว
จองไว้เด้ ก็แทบบัดลูกหมู่สิลูกเจ้าสินั่งเฮ้ย
ไปบอกอีลินเอาไม่ยิง
หืม
แล้วป้าที่ไปเอา
ไปยัง
ถ้าแม่นเอาลูกอีกบ้านนั่นสิได้อยู่น้ำเจ้านั่น
ป้าที่ไปเอาน้องตัวให้คู่มือไปบอกลินไป
<laughs> เอามันยิงนะเนาะ
เอาไม่ยิงให้กลมแน่วันนี้ไป
แม่หนักเอาโน่
เอาน้องไม่ยิง
เอาโน่
บ่แต่เลี้ยงตูนี่ก็สิตายแล้ว
เอาน้องผู้ยิงมาดู
อย่าเห็นสิบาทมือนะ
เอาน้องผู้ยิงเล็กเว้ากันเอาน้องผู้ยิง บอกลิ้นนะลิ้นสิเอาให้อยู่นั่น เอาน้องไม่ยิงวันนี้
มึงเอาดีๆเด้อขายบ่ขายกะ
เออแล้วเมากับใครลูก
ขาย
ไหนอีนี่เอานี่
ปลาโกมาพวงมูหันตายไปแล้วบ่
เอาน้องผู้ยิงบอกลิ้นดู
สี่สิบเจ็ดพันสอน
ไม่ตุ่มจะเป็นน้องบอก
เงินลงอยู่เฮ้ย
บอกคนละที่เจ็ดบาทตายเด้อคน
แต่กี่ขี่ขนาดหาที่เก่ายังบ่เห็นอีหยังเนาะ
ห้าสิบเก้ายัง
จากนั้นมาขี่ที่เจ็ด
ตาย
เขาขายตัวนั้นจักร้อยเลย
บ่เรียกขี่ตัวเอง
หา
โอ้ย
กินเนาะ
สิบเก้าเยอะ
แกนหลอดปองเท่านั้นแหละ
หาสิบเก้าตอนเขา
ฮะ
ฮะ
ขายเนาะ
หกสิบแปดบาท เดี๋ยวนี้นะ ทำขาย
ตอนเขาขายหกสิบแปดอยู่เลย
อืม
กรมคำขายในกำไรเด้อ
เลยเหรอ ที่แปดเจ็ดสิบ
คันเธอใช้หัวหยัง
ได้หมู ได้หมูอีกสี่ตัว
ฮะ
ได้หมูอีกสี่ตัว
ไม่ได้หมูชื่อ
กำไรก็ได้อีก
ไปชื่อหมูเขาอีก
หมูตัวเอง
ไว้เนาะ
เอาหมูตัวเองไว้สี่ตัวแล้วกำไรยังได้อีกอยู่
ขาย
ผมมัก
เบิ้ง
ใช่เลยพี่
บ้านน้องเดิน
อืม เอาก็กล้วยมันกินบอก
บ้าน
เออทำไมลาย
จังได้กำไรเนาะ
เยอะเราอ่ะอันได้กำไร
หรือว่าเกี่ยวหยาบอก
ได้กำไรได้สี่ตัวแต่ก็ได้เงินอีก
เธอใช้หัวหารหยัง
อันนี้เรียกว่าโอ้ยนี่ตัวหนึ่งนะ
จับป้อป้อ
อันตัวมึงเอามาเกลือในของไทยนะก็เอิ้นหยัง
บ่ เออ
เฮ็ดได้เลยเดี๋ยวนี้เฮ็ดไปตัวที่บัดนี้นะ
ท็อปนะ
บักเล็กนั่น
บ่แม่น
อีหยังซะ
ตัวมึงโอ้ยลืมชื่อเนาะ
อินจีมันรถอิน
ตัวมึงไปเอามาเอาก็เอากับกูนั้น
ผ้ามือใส่หัวมันน่ะ
ซีพี
ไปกับกูนั่น
จีมันรถอิน
ไปซื้อกับกูนั่น
ยิกมันนั่นยิกท้องมันนั่น
ดีมันมีละตอนนั้นไปเอามือมันไล่อ่านจะยังดี
ไปจ่ายเงินในเราไปส่งอยู่เฮือนนั่น
อย่าเฮ็ดอาย
ตัวเองนั่นดื้อเนี่ยผม
ก็
จีมันรถอะไรผม
ตีรถ
ตีแคนมัน
อัน
มันต้องแพงจับทีมลงเตียงพุ่นบัดนี้นะ
เบทาโก
เออเบทาโกไทย
เออของเรามีลาวเดี๋ยวว่าของเรานะ
มุนแล้วฮะ
บงอยู่พุ่นนะเอาไทยเราเกลือนั่น
มันแล้ว
เออ
อุ้ยอีนี่เนาะ
แม่เล็กแม่เล็กมันออกเบิด
เออเธอจะใกล้เธอไปซื้อเอาอยู่ไทย
เธอมาเธอละสองสอบ
บริษัท
มาเอามาเล่นคิวนะคือว่าเธอวันมา
เลยเออแล้วโพดซื้อมา
เออแต่ก็เอามาอีกเออโอ้อ่านจิบ่แพง
ก็บ่แพงมันมันที่เธอก็บ่ได้ไล่ค่าอีหยังอีกค่าน้ำหมองน้ำมันก็บ่ได้เสียอีก
บ่ บ่ได้ได้ได้เหย อีดาบ ครัวมาใส่ หากไว้ทามมาเกือบเบิดจักสอบเอาไปตาม มือเป็นสิขายเป็นโทรมาหา
หมูจักตัว
หมูแปดตัว
โอ้
แปดโตนะเอาไว้ชี้โตอีก
แม่แปดตัวนะคาย
หมูสิบสอง
เออ
เออไปกัน
แล้วอันอันชี้โตนะเธอเอาไว้เห็นแม่พันธุ์
อันเป็นมัมมี่เบิร์ดออกมาตัวใหญ่ไง อุ้ยหมูหนูใหญ่อีหลีกลมแม่พันธุ์นั่น
บ่บ่ได้เขา
ใหญ่อีหลีรอนี่บอกใหญ่นึง
อืม
เธอเป็นมัมมี่เบิดเลยโอ้ยกูเธอได้ยังไปสาม
ไม่หนักนาง
ยามโตนะอ้วนขนาดนั้น
เอออินอยากอยู่เฮือนน่ะบัดแม่ชวน
อ่ะพี่มานอนเบิ่งพี่ไหม ไปไป
ไปนอนเบิ่งน้ำกูดคุณไม่ไว้กันแม่บ่อยเบิ่ง
บ่คือลุงมืดบ่น่ะ
ผ่อนเชียงลงนะ
ให้คือลุงมืดแต่ก็ร่วมกันนะ
ไปไปอยู่น้ำกูดคุณ
เอาพี่น้องจบแล้วการกินข้าวกะ บัดนี้ก็ถาแต่ยายท่านเกี่ยวข้าวทั้งที่ท้ายเอาเล่าคันเราสิเกี่ยวมื้อนี้กับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเล่าเกี่ยวข้าวนอนถาอยู่นี่ สำบายอีหลีเขากะ นอนถาจนเบิดเลย แล้วจังไปพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
เขาจะเบิ่งโอ้ย
โอ้ยเบิ่งเอาท้ายเอาข้าวล่มนี่แล้วให้เนาะ แล้วจะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี